สวัสดีครับ วิเคราะห์วิจารณ์ One Lumpinee สัปดาห์ที่ แปดสิบหก นะฮะ อ้าวมีคู่ไหนวะเรื่องกัน เออแปดสิบ หกนะ คู่แรกเอคู่แรกคู่สองเอเอคู่สามมวยไทย เซเลสฮันเซนจาก ออสเตรเลียปะทะ มัวคาเซนจาก ไฟนี้มีมวยหญิงสองคู่เลยไฟที่แล้วมีคู่เดียวไฟนี้มีสองคู่ คู่สองมวยไทย คัสเวทร้อยปอนด์ อิสไลส์ เอลิก้า โบโบโมกาว จากฟิลิปปินส์ปะทะฟู่คำเดียวฟู่ จากญี่ปุ่น โอ้ ที่กัดร้อยปอนด์ เชียร์ทางไหนเนี่ย เอาญี่ปุ่นหรือฟิลิปปินส์ดี ญี่ปุ่นหรือฟิลิปปินส์ ดี ของเขาเชียร์เพื่อน ร่วมประเทศนะอย่าง อิสราเอลนะ มวยหญิงสองคู่ฮะวันไฟนี้ <coughs> บอกว่าคิกบ็อกซิ่ง ห่วงเซี่ยวหลงนะโคกิ โอซากิจากญี่ปุ่น จีนนะญี่ปุ่นนะ กติกาคิกบ็อกซิ่ง ไฟนี้คิกบ็อกซิ่งหนึ่งเดียว เห็นนะเที่ยว <coughs> จีจีนนะกันนะบีนนะกัน คุยภาคอินเตอร์ นนทชัยจิตเมืองนนท์แชมป์โรดทูวันมา เจอกับดีวิทีคอปตุน ดีวิทีครอปตุนนะครับ ดีวิทีครอปตุนนะครับ ตุน ดีมิทรี เหรียญขั้นเดียวไฟนะครับไม่รู้นะ ไปคู่สอง คู่นี้เสียงขนาดนนทชัย ต่อไปคู่สองมาเหสวนจิตเมืองนนท์นะมาเหสวนจิตเมืองนนท์ สวนจิตเมือง มเหสวนจิตเมืองนนท์ ปะทะ พันลำสอสมอย อืม สีนาก็ ไม่เห็นสวนนะนะไม่เห็นสวน ต่อมาชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะ ชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนะเจอกับราชันสสมนึก พรุ่งนี้ขอนเชียร์ได้เหรอ ราชันสสมนึกไงนะ ชาติพิชิตเนี่ย ต่อยกับเอ่อ ปะยิ้มสอพลมีฤทธิ์นะในไฟก่อนนู่นนะ แต่ชาติพิชิตได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพเปล่าไม่รู้นะ ถอดออก นี่มาไหน ของราชันนะ ใจเพชรสิงห์มาวินพระยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจอ ประเดิมไฟแรกของทั้งคู่นะใน One Lumpinee เชียร์หน้าของใจเพชรสิงห์มาวินแล้วกันนะเพื่อนข้างค่ายของชาโด เชียร์ใจเพชรนะครับนะ ต่อมาคู่สิบกิ่งซังเล็กวัวคำชำระวัวคำชำนา ฮะ อีกอร์บิเกฟ จากรัสเซีย มวยรัสเซียนี่ดุนะ นี่ดุจริงๆเห็นฟอร์หลายฟอร์นะมวยรัสเซีย ดุจริงๆเชียร์หน้าของ เอกอร์ก่อนนะ เอกอร์ก่อน มวย กลับมาของกิ่งสังเล็ก กิ่งสังเล็กวัวคำชำนาญหรือกิ่งสังเล็ก ต่อหลักสองเดิม ต่อหลักสอง นะ ต่อมาคู่สิบเอ็ดคู่รอง เพชรลำพูนหมวดดาบลำปางและเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้า บอกว่า นู่นนี่นี่ อืมเขียนได้ มนเพชรลำพูนนั่นไงนะเพชรลำพูนนะ ต่อมาคู่เอกพระอินเตอร์ต่อมาคู่เอกแล้วกันครับ คมเพชรแฟเทคและชาติยักษ์ศักดิ์สตูล คู่นี้เนี่ยนะถ้ามีน็อกสวยนะมอสแทงดินแจก สัญญาวันแชมเปี้ยนชิพให้เลยนะ โอ้โห นั่นสองคนเนี้ยใครสักคนหนึ่งเนี่ยน็อกสวย เอาชาติยักษ์นี่ฟอร์มสดมากนะ สดปะทะเก๋า คมเพชรก็มวยเก๋า ส่วนชาติพยัคฆ์ก็ฟอร์มสดมากนะ อืม คนนี้ น็อกสวยได้โบนัสไปเลย แล้วก็ได้สัญญาวันด้วยโอ้โห ได้ไหม นี่นะครับทั้งหมดก็ วิเคราะห์วิจารณ์นะ เชียร์คู่ไหนอย่าลืมติดตามวันศุกร์นี้นะฮะ วันศุกร์ที่แปดนี้นะฮะก่อนไปดูมวย วันใหญ่ฮะวันหนึ่งหกเก้านะฮะ ที่ลุมพินีนี่แหละฮะ บอกเลยว่า มันแน่นอนนะ ดูนี่เสร็จตื่นมาให้เร็วหน่อยนะฮะแปดโมงนะ แปดโมงถึงเที่ยงนะวันหนึ่งหกเก้าตื่นทันหน่อยนะฮะ ครับขอจันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ